โรคหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาท
อ๋อนี่คือชื่อมันครับครับ
ชื่อ ครับ คือกระดูกเรามีสองกระดูกสันหลังเรามีบนกับล่างใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตรงกลางเนี่ยมันจะเรียกว่าหมอนรองกระดูก
ฮะ
เพราะว่ามันจะมี มันไม่ใช่กระดูกมันเป็นสารเขาเรียกว่าสารที่เรียกนุ่มกว่า
ฮะ
เป็นสารองค์ประกอบต่างๆแมทริกต่างๆเขาเรียกแมทริกมีพอปกติเนี่ยถ้าเราอายุน้อยๆกับอายุมากก็ไม่เหมือนกันอายุมากหมอนรองกระดูกมันจะแฟบละมันเริ่มเสื่อมสภาพมันจะสลายความนุ่มออกไปเขาเรียกเจลาตินของมันออกไปแต่อายุน้อยๆเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ยสามารถปลิ้นได้เหมือนลูกโป่งฮะเราบีบตรงนี้ปุ๊บมันปลิ้นตรงนี้บีบมันปลิ้นตรงนี้
อื ม ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ย
<chuckles> ฮะ
กระดูกสองท่อนแล้วเนี่ยมันจะมี เอ็นสันหลังขึงตรงกลาง
อืม
เพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกมันปลิ้นตรงกลางไม่ได้มันถ้ามันปลิ้นมันก็ต้องปลิ้นไปด้านข้างขวากับซ้าย
โอ้โฮครับ
ซึ่งขวากับซ้ายก็มีเส้นประสาทที่ออกมา มันก็ไปโดนเส้นประสาท
ถึงว่ามันเจ็บแบบ
มันก็จะ
มันเดินไม่ได้เลยอะพี่
ครับพอเจ็บ
ฮะ
แล้วมันก็หมดแรงด้วยนะครับเจ็บแล้วไม่มีแรง
ใช่ครับครับมันทรุดเลยอะ
ถ้าเป็นมากๆขาก็จะลีบลง
โอ้โฮ
โดยที่เราไม่รู้ตัวไงเราก็เจ็บเราก็ไม่ได้เดินนานๆขาเล็กลง
ฮะ